สวัสดีท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ทุกท่านรวมถึงผู้ที่ อยากจะเพิ่มเติมความรู้นะครับเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษานะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะนำทุกท่านนะครับไปพบกับการอ่านทำความเข้าใจ กฎหมายแม่บทของการศึกษาแห่งชาตินะครับของประเทศไทยเรา นั่นคือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นเรามีการแก้ไขเพิ่มเติม ทั้งสิ้น 4 ฉบับด้วยกันนะครับ ถึงฉบับที่ 4 ปีพุทธศักราช 2562 นะครับ แต่ในวันนี้ผมจะนำเรียนเฉพาะในหมวด 4 แนวการจัดการศึกษานะครับ เฉพาะในมาตรา 22 ถึงมาตรา 23 นะครับ 2 มาตราเท่านั้น เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจและศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟัง บทบัญญัติในมาตรา 22 และมาตรา 23 ของหมวด 4 แนวการจัดการศึกษา ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพร้อมกันเลยนะครับ มาตรา 22 การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคน มีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพนะครับ อันนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ ผมขออนุญาตอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับ มาตรา 22 การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้นะครับ ในส่วนนี้ผู้สอนนะครับ จะต้องคำนึงถึงว่าผู้เรียนทุกคน มีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้นะครับ โดยนะครับแต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกันนั่นเองนะครับ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาปัจจุบันนั้น จะต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพนะครับ นั่นทางที่ผมได้นำเรียนในส่วนต้นของบทบัญญัติในมาตรา 22 ที่บอกว่า ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้นั้นนะครับ ต้องสามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพนั่นหมายถึงว่าผู้เรียนทุกคน นะครับในแต่ละคนจะต้องมีความสามารถแตกต่างกัน ดังนั้นเขาจะต้องพัฒนาไปตามธรรมชาติของเขา และก็พัฒนาได้อย่างเต็มตามศักยภาพด้วยนะครับ มาตรา 23 บัญญัติว่าการจัดการศึกษาทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ต้องเน้นความสำคัญทั้งความรู้คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้และบูรณาการตามความเหมาะสม ของแต่ละระดับการศึกษานะครับ ผมขออนุญาตทำความเข้าใจในมาตรา 23 ส่วนต้นอีกครั้งหนึ่งในวรรคแรกนะครับ การจัดการศึกษาทั้งการศึกษาในระบบนะครับ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ทั้ง 3 ระบบนี้ซึ่งปัจจุบันนี้การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ ในสมัยก่อน การศึกษาตามอัธยาศัยปัจจุบันนั้นได้ยกฐานะ นะครับ เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในแต่ละอำเภอก็จะกลายเป็นว่ามีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่นะครับตั้งขึ้นมาเพิ่มนะครับจากการยกฐานะ นะครับ ของศูนย์ นะครับ ของการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยไปเป็น กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งทำให้ ครับมีการดูแล เอาใจใส่ในด้านการศึกษามากขึ้นนะครับ ต้องเน้นการศึกษาทั้ง3ระบบที่ผมได้นำเรียนนะครับ ในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัยนั้นนะครับ หรือปัจจุบันนี้เป็นกสรแล้วนะครับ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ต้องเน้นความสำคัญทั้งด้านความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้และบูรณาการตามความเหมาะสมนะครับ ทุกท่านจำให้ดีนะครับ ต้องเน้นความสำคัญทางด้านความรู้นะครับ มีความรู้แล้วก็มีคุณธรรม กระบวนการเรียนรู้และบูรณาการตามความเหมาะสมนะครับ ต้องมีกระบวนการเรียนรู้แล้วก็บูรณาการตามความเหมาะสมคำว่าบูรณาการก็คือนะครับบูรณาการกับกลุ่มสาระอื่นๆ ทั้ง 8 กลุ่มสาระ นะครับได้อย่างเหมาะสมลงตัวนะครับ ในของแต่ละระดับการศึกษาด้วยนะครับ การบูรณาการต้องคำนึงถึง ระดับการศึกษานั้นๆด้วย เช่น การศึกษาประถมวัย การศึกษาระดับประถมศึกษา การศึกษาระดับมัธยมศึกษานั้นจะต้องบูรณาการอย่างไรนะครับ ในเรื่องต่อไปนี้นะครับ ในเรื่องต่อไปนี้ซึ่งมีอยู่ 5 วงเล็บหรือ 5 เรื่องด้วยกัน หรือ 5 อนุด้วยกัน อนุที่ 1 หรือวงเล็บ1นะครับ ก็คือความรู้เรื่องเกี่ยวกับตนเอง และความสัมพันธ์ของตนเองกับสังคมนะครับ ซึ่งได้แก่ครอบครัว ชุมชน ชาติ และสังคมโลก รวมทั้งความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ความเป็นมาของสังคมไทยและระบบการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อันนี้วงเล็บ1ความรู้เกี่ยวกับตนเอง และความสัมพันธ์ของตนเองกับสังคมนะครับ ซึ่งหน่วยทางสังคมที่ย่อยที่สุดก็ เริ่มจากครอบครัวนะครับ แล้วก็ชุมชน ชาติ และสังคมโลกนะครับ รวมถึง ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี้สำคัญมาก เพราะประวัติศาสตร์บอกถึงความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับ ความเป็นมาของสังคมไทยนะตามที่ผมได้นำเรียน และระบบการเมืองนะครับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ วงเล็บ2ความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ เรื่องการจัดการ การบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลยั่งยืนนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ในวงเล็บ 2 ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่ง ความรู้นะครับและทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ รวมทั้งความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการจัดการ การบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลยั่งยืน อันนี้จะต้องเน้นให้ผู้เรียนนะครับ มีทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประสบการณ์ในเรื่องการจัดการ การบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้ก็ นะครับเปลี่ยนแปลงไปมาก ดังนั้นผู้เรียนจะต้อง ตระหนักและมีความรู้ความทักษะในด้านที่ผมได้นำเรียน ในข้างต้นนั้นแล้วนะครับ อย่างสมดุลและยั่งยืนด้วยนะครับ ต้องมีความสมดุลและยั่งยืน วงเล็บ 3 ความรู้เกี่ยวกับศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การกีฬาภูมิปัญญาไทย และการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญานะครับ ในส่วนนี้ในเรื่องของศาสนาศิลปะวัฒนธรรม การกีฬา ภูมิปัญญาไทย และการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาก็สำคัญมากๆ ถ้าเราไปจับแนวการจัดการศึกษาในวงเล็บ 3 นี้เกี่ยวกับ การจัดการเรียนรู้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับมิติในด้าน ของวัฒนธรรมนะครับ ศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา และก็ ภูมิปัญญาไทย และการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญารวมทั้งด้านการกีฬาและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะครับ วงเล็บ 4 ความรู้และทักษะด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษา โดยเน้นการใช้ภาษาอย่างไทยอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จำเป็นมากๆวงเล็บ 5 สุดท้ายหรืออนุ 5 นะครับ ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผู้เรียนจะต้องสามารถมีทักษะ นะครับ และก็ทักษะในการประกอบอาชีพนะครับ และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของวงเล็บ 5 นะครับ ครับสำหรับแนวการจัดการศึกษาในหมวด 4 นะครับตามมาตรา 22 และมาตรา 23 ซึ่งมาตรา 23 นั้นมี 5 อนุหรือ 5 วงเล็บด้วยกันนะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านจะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ หากท่านเปิดมาเจอคลิปวิดีโอการบรรยายนี้ ถ้าหากท่านมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วก็ถือว่าท่านได้รับฟังนะครับ ได้รับความรู้ ได้รับสาระเพิ่มเติมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการสอบได้ทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ